สวัสดีค่ะพบกับช่องแบบกก
กับมน
เพลงอะไรบ้าง
อกนะคะ
สามเพลงลูก
น้องน้ำมนต์จะมารำนะคะ
เพลงอะไรบ้าง
แม่ก็ไม่รู้จักชื่อเพลงนะแม่ก็ลืมแล้ว
เพลง
เครียดไหมเครียด
ยวกยวก แล้วก็เพลงต้นอ้อครับ
เครียดน่าจะไม่เครียด
ยังท่าเดิมอยู่ลูกยังท่าเดิมอยู่
ท่าเดิมอยู่
อันนี้ท่า
ยังท่าก็ดูพี่มนต์นะลูก วิธีการใส่กางเกงครับพี่น้อง
<laughs>
เออ
ใส่เลยลูก
ลึบลึบลึบเข้าไปเรียบร้อย
ได้การเลยวันนี้
โอ้โหเสื้อใหม่ลุงจิม
โอ้
ใช่ท่านี้ใช่ไหมนี่
FC คนไหนเนาะลุงจิมมันลืมชื่อกันแล้ว
ท่านี้ใช่ไหมนี่
มัดเอวครับ
สบายก็มัดเอวเลยลูก โอ้โหย เท่จังเลยวันนี้
นี้ ลืมอย่างบ่
มาให้หน่อย
มาให้หน่อยเอามาสร้างว่าใช่ป่ะโน่โน่ มามาเท่าหน่อยมา
ผู้ใดลืมอย่าง
เห็น
โอ
โทรมาหาเพิ่น
้ยจนจบเพลงพุ่นละ
สาวนามสกุลสาวมนน้องคาย ไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์
อะไรครับ
อะไรครับ
ลำไงลำตากแดดไงเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ
เซอร์ไพรส์มาก
ฮะ ยังกันโน่
ล่ำตากแดด
อ๋อ
รับจากแดดเซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์
มีแนวเซอร์ไพรส์
ไอแล้วไหม
เซอร์ไพรส์อะไรมันมาก็เลยว่าลำตากแดดเซอร์ไพรส์บอสตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้ว
ยังไงยังไง เอาไว้ ให้ได้มุมให้ได้มุม
หมวกข่อยได้เนี่ย
นี่มี FC ผู้ใหญ่ใจดี
ตื่นได้แล้ว
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีโอ้ยมาลูก นี่จิตตา ตื่นแล้วปะลูกแม่แปลงให้ท่ากันลูกเอ้ยเดี๋ยวได้ท่าแปลงก็จะให้ของขวัญ
นิดหน่อยครับมันว่า
นิดหน่อยครับ อย่าลูกบลอเว้ย
พอไม่มีอะไรทำมันก็จะง่วงนอนนี่แหละ
เหรอลูก เอาพี่พันทำอะไรลูกซักผ้าล้างจานเหรอลูก
ไม่นั่งเล่นคอมแล้วมันก็มีอะไรทำเลยไม่ค่อยง่วงนอน
อ๋อ
อืม
เฮ้ยสุดขี้หมูกะกี้แล้ววะติดไข่แล้วแม่แล้ว
<laughs>
เป็นตั้งแต่อยู่บ้านแล้ว
เนาะ
นุก็ไอมาเนี่ย
ไม่หายเลย
เป็นหนุ่มแล้ว
โอ้ข่อยไอตลอดข่อยนะบ่ต้องห่วง
กระท้ายรถละเนาะ
บ่มีหยังบ่มีหยังหรอกไอ
มีตั้งแต่อาบน้ำรอบที่สอง
เป่าแก๊สหลายคน
โอ้ยรูปหล่อแท้
แล้วลูก
โอ
พี่น้องเอ
มันหนาว
้ห้น้านวลมากเลย
ยบ้านนี้
อาบเสร็จแล้วก็มา
โอ้ทาแป้งก็หน้านวลอุ๊บรูปเลย
รูปหล่อเลย นี่ให้เพิ่นเงยหน้าสักก่อนทอน
ไม่พอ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  โอ้มันต้องแต่งตัวบ้างเนี่ยโอ้ยไม่ทา
อาลิสติกมา
เออเฮ้ยรูปหล่อจังเลย
อะไรเลย ไม่ทาอะไรเลยโอ้ ทาลิปสติกกันเล็กหน่อย
ป้าจะทาลิปให้
แต่งหน้าฟัน เอาแบบงานงิ้วเราเป็นยังการ์ตูนโลกนะ
งานหิวเลยบ่
ทาปากแดงๆ
โอ้ย
นายลำนายลำ
รีบมันเหรอ
ยิบมันครับ
นิดมันลูกไม่แดงหรอกครับ นายรำนะคะโอ้ย
ขอยทาลิปข่อยผัดเลียออกได้ข่อยทาบ่ได้
มาสร้างว่าเถอะนุ
เลียออกเลย
ทำปากปั๊บปั๊บหน่อย
แซ่บบ่
มันบ่มัน
ง่ายเอ
เม้มปากนิดนึง้ลูก
ยเรียบร้อยแล้วเนาะแก้มขาวเปิ้นๆ
พอไหม
ก่อนจะได้ของขวัญ <laughs> ของฝาก
นะ
ตื่นได้แล้วครับตื่นได้แล้ว
อันนี้แม่ก็แอบแกะดูของหนูแล้ว
รอรำเสร็จแล้วก็จะ มาเล่นคอมต่อจะได้ไม่หลับ
เออได้ไม่หลับมันแมนบออะไรคอมจังบ่หลับ
นุทำมาส่งอีกแล้วนะ
สร้างว่า
<laughs>
ครับรถอยู่แล้วก่อน
อะ
เออ
นี่คืออะไร
เทื่อหน้าเทื่อหน้ามาแต่เช้า
อันนี้ต้อง เนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดี ซื้อมาให้ ลองดึงขึ้นมาดู
โอ้
น่าจะรูบิก
อะ
โอ้
โอ
มีการจับดูก่อนโอ้
้
เอามั่งมั่งด้วยล่ะ
เป็นไงเป็นไง
ตั้งโจทย์ตั้งโจทย์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอบคุณขอบคุณแม่นกก่อน
เอามั่งมาเดี๋ยว
ให้โนตั้งโจทย์ให้
ขอบคุณแม่นกก่อน
ขอบคุณมากๆครับ
นี่ลูกบิก
รูบิกที่
เนี่ย
อยาก
ขอบคุณ
ที่เรา
เล่นมากเพราะ
ขอบคุณใครขอบคุณแม่นก
คอยมาแล้ว
ขอบคุณมากๆครับเพราะว่าตอนนั้นหายในรถตู้แล้วหาไม่เจอเลย
เหรอ อ๋อมันหายอ๋อ
อืม ถูกใจไหมครับ
แล้วไอ้ที่ซื้อมาเล่นเป็นหรือเปล่าลูก
ตั้งโจทย์เราโชว์นะโชว์นะ
เอามาเล่นยังไง
สามเหลี่ยมด้วยเหรอ
อ่า
สามเหลี่ยมหนูแก้ประมาณ100 กว่าครั้งแล้ว
เหรอ
ได้ไหม
เบื่อเบื่อนั่งเล่นคอมก็แก้เอา
อืมงั้นในคอมเบอร์ก็ไปแก้รูบิก
ผมอยากได้4x4
4x4มันคืออะไรลูกมันใหญ่กว่านี้เหรอ
หน่อย
ครับนี่
มันผิดอันนี้หน่อยกว่านี้
อ๋อมี 4x4ด้วย
2x2 3x3แล้วก็ 4x4
สายตา หลายช่อง
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันหลายช่อง
3 คูณ 3
เจ็ดแปดเก้า 10 3 คูณ
อันนี้ 3x3
อันนี้ 3x3อ๋อมันมี4x4
3 สามแถว
ถูกใจไหมครับ
ตัดเล็บทุกเล็บแต่อย่าลืมตัดเล็บนิ้วนึง
อ๋อลืมนิ้วหนึ่ง
ตัดลืม นิ้วชี้
ลืมนิ้วชี้
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เพราะว่าเก็บไว้เผื่อแกะอะไรพวกนี้
อ๋อไม่เก็บไปเผื่อแกะเก็บไปนิ้วหนึ่งเผื่อแกะตัดเล็บไปได้
อ๋อไม่ถูกใจ
มาเนี่ยมาเนี่ย
ได้แก้พันนิ้วโป้มันได้แก้นะ
แม่ช่วยแกะไหมเพราะมันจะหมดเวลาก่อนมาลูก
ไม่เป็นไร
ค่อยๆแกะก็ได้
<laughs> โอ้ทีหลัง
เดี๋ยว
ค่อยแก่
รอเสียให้โชว์ skill ให้โชว์ skill อยู่
ก็ทีหลังบอกเขาแกะก็ได้
เพิ่งเพิ่งหนึ่ง
เสียให้โชว์ skill อยู่ ให้แม่ตั้งโจทย์ให้
เออฉีกรถฉีกรถ
มันต้องแกะตรงไหนวะลูก
ให้แม่ตั้งโจทย์ให้
ฉีกเลยลูกฉีกเลยเขาแควกเลย
อืมมันมีหยังดอกข้างล่างนะหรือมี
ค่อยๆแกะครับ
มีความสุข
มีพลาสติกอยู่มีครับมี
มีแผ่น
มีครับมีพลาสติกครับ
พลาสติก
อนุโดนแล้ว
ครับ
มีพลาสติกเอาไว้ตั้ง โอ
แก้เคียม
้ อ๋อมี3x3มี6x6แล้วลูก
อ๋อตั้งโจทย์ให้แม่ตั้งโจทย์นะ
เอามั่งไงแน่มั่งไงแน่
ฮะ
มั่งแน่
ให้โชว์ skill
มั่ง
ก่อนเล่นด้วย
ทำให้มันเละๆก่อน
โอ้
ตั้งเองแก้เองเอา
ดีใจมากเลยผม
ถูกใจไหมครับลูก
ใช่ครับ
เออเห็นไหมบอกว่ามาถึงก่อนปีใหม
โอ้ถ้าเป็นผมสีเดียวเนี่ยผมใช้ทั้งวัน
่
อ๋อ
ละดึกลงน้ำอะไรเห็นว่าได้
อันป้ากับเฮ็ดบ่เป็นเด้อ
นู่นนี่นู่นนี่
มันไม่เฮ็ดมันให้แหล่ใหญ่
โอ้ยคอยรับตาก่อนนะ
เฮ็ดยังป้าไปเลย
อืม
นี่แฮงมีคนเบิ่งหลายแฮงบ่มีสมาธิเลยนะ
ฮะ
นี่คือเรานะเขาไปแข่งระดับโลกเขาปิดตาผมได้นะปิดตาแก้โจทย์นะ
แต่อันนี้เนี่ย ทำไมมือมันกระแดกกระแดกเร็วจังเลย
เขา ให้โยนสามลูกเนาะ
ได้ละได้นะได้ละได้นะ
คือถ้าหลับตามันต้องจำว่าตัวเองบิดไปไหนและสีต่อไปจะเป็น
ฮะ
นั่นได้แล้ว
อะไร
เอ้า
อ๋อหลับตาก็ได้แต่ต้องจำ
อ้าวเก่งจังเลยลูก โอ้โหโห
จำแบบว่าบิดตัวนี้เนี่ยบิดทางนี้มันอาจจะเป็นสีนี้ต้องคิดตลอดมันเลยยาก
อ๋อ
อือหือ
มีหน้าเขาถึงว่าลูกบิดนี่มันใช้ความคิดใช่ไหมลูก
ได้ละได้ละ
อ้าวเก่ง
เอ้า
เรียบร้อยโอ้
มากเล
ยกโป้หน่อยยกโป้หน่อย
ย
อนุมาทำดิ
เก่งมาก
หนูว่ามะม่วง
ของข่อยมืออื่น
แล้วลองให้บ่าวนุ
อีกลูก
มืออื่นยังสิแล้วบ่
ทำเบิ่งดู
เอามะม่วงอีกมะม่วง
อยากอายเล็กหน่อย
นุเฮ็
อีกลูก
เอาเราไม่ได้ทำ
ดเบิ่งดูเจ้า
มะม่วงเยอะ
ยังไม่ถึงนาทีเลย
มืออื่นก็บ่แล้วข่อยนะ
ว่า
แต่มันมีวิธีหนึ่งที่ง่ายมากเลย
อ้าวน้องน้ำมนต์เก่งมากเลย
ฮะ
ระดับโลกเขาก็ใช้โอ้ระดับโลกเขาบ่ใส่ใส่แต่ระดับข่อย
แบบไหนลูก
ก็ดีดนิ้วดีดนิ้วอ่ะ
ข่อยแกะออกแล้วประกอบใหม่
ฮะ
อะ
แกะออกแล้วประกอบใหม่
ว่าจางวาเถอะเจ้า
ไม่คือกันแท้แกสีมันออกแล้วไปแปะใหม่เนาะ
บอกแล้วว่าข่อยแกะมั่งเป็นเม็ดเลย
บ่
กันว่าซื้อสติ๊กเกอร์สีมาแปะเลยดีกว่าจังบ่ยากไม่ต้อง
มั่งเม็ดออกเลย
แม่นคือป้าแล้วเขาก็สิไปหาสีสติกเกอร์มาติด
แกะเลย
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไง
อืม
เพราะว่าตอนอันเก่ามันจะเป็นว่ามันจะเป็นสติกเกอร์ติดอย่างนี้มันจะเป็นสีของมันเลย
เตรียมเพลง
อ๋อแต่อันนี้ไม่ใช่สติ๊กเกอร์นะลูก
เนี่ยมันเป็นสติกเกอร์หรือเปล่า
ไม่เป็น
สติกเกอร์
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างดีนะ
อันนี้ไม่ใช่คุณแม่ซื้อมาจากต่างประเทศเลย
อืม
ถ้ามีเหล็กดูดจะน่าจะดีกว่านี้แต่มันแพง
อ๋อมีเด็กดูมันจะแพง
ถ้าเราบิดเราไปแล้วมันเป็นอย่างนี้มันจะไม่ติด
มันจะมีจับเวลา
มันจะ
อ๋อ
ด้วย
ดูดกลับที่เดิมแล้วมันจะบิดง่ายเลย
เหรอ
โอ
อันนี้เป็นแบบพลาส้ติกไง
แบบนี้เนาะลูกบิดลูกบิดบ่เขาเอิ้นนะ
มันเลื่อนแต่มันไม่ได้ดูดกลับมาเลยนี่นะ
มันจะมีแบบจับเวลาก็มี
อ๋อมือแต่ว่ามือมัน
ลูกบิด
โลบิด
ต้องพลิ้วเลยมาลูก
ไม่ต้องก็ได้ครับ
น้องเขาทำปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ
ก็แก้ก็ได้
เออนี่มือยาเลยว่ามือลูกแม่นะ
แต่เล่นจนชินแล้วมันเลยทำได้เร็ว
โอ้เพิ่นสิเพิ่นเป็นแล้วเฮาสิบ่เป็นละหนูเอ้ย
โอ้สำนีจิบจิบ
พุ่นก็แก๊กก็แก๊กละจิบจิบมันน่ะเหลืองเบิดล่ะ พุ่นป้าปะแป๊บปะแป๊บ แดงล่ะ แล้วอีกอันเดียวก็เหลืองเออเฮ้อเบิดล่ะ
อะไรเรียงก็คือแม่
อ้าวแผ่นมันนั่นแล้วหั่นน่ะสีเหลืองเบิดล่ะ
โอ้เดี๋ยวเป็นสีเดียวกัน
เออ โอ้เป็นแล้วนั่น
เอ้า หมุนไปหมุนมาได้แล้วนี่
เสร็จเร็ว
โอ้
ตอนนั้นก็จะได้มีรูบิกใหม่มานั่งเล่นแล้ว
นะ
โอ้มีลูกบิดมานั่งเล่นแล้วน้องว่า
หัวไว้หัวไว้
พุ่นป้าปะแป๊บโอ้
เออเฮ้ยขนาดชวนคุยนะน่ะ
เก่งมากเลย
มีความสุขไหม
เอาเล่นๆอีก
มีความสุขมากเลยนะท่าน
มีความสุขมากน้องบอกนะคะ
ได้รูบิกมาเล่นนั่งเล่นแก้เบื่อแล้ว
ฮะ
ลองให้แม่ทำเล่น
ของข่อยนะบ่ของข่อยนั่น
สุดยอดน้องน้ำมนต์มีความสุขมาก
ข่อยให้เวลาประมาณ30 วิครับผมแกะ
บ่าวนุ ทำมั่วๆคือ
นี่นะคะสำหรับ
30 วิหรือ
บ่าวนุ
คลิปนี้ก็ขอ
30มือ
ฝากไว้เพียงเท่า
โอ้ย
30วิ
นี้นะคะ
ก็สิมั่งออกมาได้ก็เป็นชั่วโมงเลย
ของขวัญถูกใจมากนะคะสวัสดีจ้า
เอ
เอาโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
เราทำมั่วๆให้น้อง